ล่าสุดปิยบุตรไม่วางมือการเมืองปลุกอนาคตใหม่ก้าวไกลสู้ร่วมกัน จนกว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน นายปิยบุตรแสงกนกกุลอดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่าพรรคอนาคตใหม่มีสสในจังหวัดชลบุรี3คนโดยทั้ง3คนเป็นคนธรรมดาที่ไม่ได้มาจากตระกูลการเมืองและลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นครั้งแรกปัจจุบันนี้1คนได้ถูกขับออกไปและย้ายไปอยู่พรรคอื่นเรียบร้อยแล้วส่วนอีก2คนได้แก่ขวัญเลิศ พานิชมาศและจรัสคุ้มไข่น้ำ ภายหลัง พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบทั้งสองยังคงยืนหยัดในอุดมการณ์แบบอนาคตใหม่ย้ายไปอยู่พรรคก้าวไกลคงไม่มีใครปฏิเสธว่าชลบุรีเป็นจังหวัดที่มีผู้อิทธิพล มาต่อเนื่องอย่างยาวนานและการต่อสู้ทางการเมืองทั้งในระดับชาติและระดับท้องถิ่นก็ดุเดือดเข้มข้น นับตั้งแต่ได้รับเลือกตั้งเป็นสสขวัญเลิศได้รับแรงกดดันอย่างมากเขามาเล่าและปรับทุกข์ให้ผมฟังหลายครั้งถึงความยากลำบากในการทำงานในพื้นที่ยิ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านและยิ่งเป็นพรรคอนาคตใหม่ก็ดูเหมือนว่ายิ่งมีอุปสรรคในการทำงานในพื้นที่เข้าไปอีกจะเดินทางไปที่ไหนไปทำกิจกรรมใดก็มีเจ้าที่เจ้าทางในทุกจุด ยังไม่นับรวมว่าพวกเราพรรคอนาคตใหม่อยู่กันแบบไม่มีเงินไม่มีผลประโยชน์ใดๆให้เราไม่มีเงินเดือนประจำให้สสตรงกันข้ามเรายังขอให้สสหักเงินเดือนมาบริจาคให้พรรคด้วยเมื่อครั้งผมยังเป็นเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ผมบอกกับเพื่อนสสเสมอว่าถ้าเราจะใช้กลยุทธ์เอาเงินเอาของให้หัวคะแนนไปแจกเพื่อช่วยชาวบ้านเราแจกให้ตายก็ไม่มีวันพอ ด้วยเงินเดือนสสเท่านี้ไหนจะต้องหักเข้าพรรคอีกเราไม่มีทางสู้นักการเมืองแบบดั้งเดิมได้แน่ๆแล้วในท้ายที่สุดเมื่อเงินเราไม่พอเราจะเอามาจากไหนไม่ต้องไปทุจริตประพฤติมิชอบเพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพยากรในการทำพื้นที่อย่างนั้นหรือครั้นจะอาศัยกลไกรัฐบาลเข้าไปช่วยพื้นที่ตนเองก็อาจจะขัดรัฐธรรมนูญและถ้าคิดแบบนี้กันหมดต่อไปเราจะไม่มีสสฝ่ายค้านเลยเพราะทุกคนต้องการเป็นสสรัฐบาลเพื่อเข้าถึงกลไกรัฐและทรัพยากร แน่นอนที่สุดด้วยโครงสร้างทางการเมืองไทยที่ยังกระจายอำนาจไม่เต็มที่ทำให้ประชาชนฝากความหวังไว้กับสสมากและสสก็คือผู้แทนของประชาชนถ้าไม่ทำเพื่อประชาชนก็ไม่ใช่สส พวกเราจะทำอย่างไรสสของอนาคตใหม่และวันนี้คือก้าวไกลได้ใช้ความขยันความมุมานะพยายามความทุ่มเท แรงกายแรงใจเข้าทดแทนในช่วงที่พี่น้องประชาชน ประสบความยากลำบากจากวิกฤตโควิด-19 สสของพรรคก้าวไกลได้ลงแรงลงทรัพยากรเข้าไปช่วยประชาชน ด้วยการลงขันกันเองบ้าง รับบริจาคบ้าง ผ่านโครงการสะพานบุญ เพื่อระดมหาของที่จำเป็น และนำไปแจกจ่ายกับพี่น้องประชาชนด้วยตนเอง พวกเขาเดินทางไปเจอกับประชาชน ไปถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ และเอาปัญหาสะท้อนขึ้นมาไปตั้งจุดทำอาหารแจก นำข้าวของที่จำเป็นไปมอบให้ ขวัญเลิศเป็นสสที่ขยันทุ่มเทมาก จนพี่น้องในพื้นที่บ่อวินได้มาเล่าให้ผมฟัง บ้างก็แสดงความเห็นลงในเพจ ว่าเห็นขวัญเลิศและทีมงานมากันไม่กี่คน เดินเข้าหาประชาชนนำของไปมอบให้อยู่บ่อยๆ หากจะถามว่าสสของอนาคตใหม่ที่ถูกติดต่อให้เป็นงูเห่า ย้ายพรรคย้ายขั้วการเมืองมากเป็นลำดับต้นๆ คงต้องนับขวัญเลิศเข้าไปด้วย ตั้งแต่วันที่เข้าได้เป็นสสจนวันที่พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบ เขาถูกติดต่อเสนอผลประโยชน์มาโดยตลอด แต่ขวัญเลิศก็ยังคงยืนยันที่จะอยู่กับอนาคตใหม่ก้าวไกล เขาปฏิเสธเงินทองผลประโยชน์ ความสะดวกสบาย และโอกาสในการทำพื้นที่ได้อย่างปลอดอุปสรรค เพื่อเป็นสสของอนาคตใหม่ก้าวไกลต่อไป ดังที่พวกเราได้ลงนามสัตยาบันร่วมกันว่า จะต่อสู้ร่วมกันจนกว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน พิธาก้าวไกลลั่นอย่าฉวยโอกาสช่วงชุลมุนซัด CPTPP อุ้มทุนหนาฆ่าทุนน้อย เมื่อวันที่ 27 เมษายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก พิธาลิ้มเจริญรัตน์ ซึ่งเป็นภาพที่มีข้อความว่า #CPTPP ได้ไม่คุ้มเสีย อย่าฉวยโอกาส ช่วงชุลมุนพร้อมระบุข้อความด้วยว่า ก้าวไกลเบรก CPTPP อุ้มทุนหนาฆ่าทุนน้อย พิจารณาดีๆ อย่าได้ไม่คุ้มเสีย สืบเนื่องจากการที่ครม.กำลังจะหารืออนุมัติให้ประเทศไทยเข้าเป็นสมาชิก CPTPP หรือ Comprehensive and Progressive Agreement of Trans-Pacific Partnership หรือความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิก ซึ่งจะทำให้มีผลกระทบหลายอย่าง โดยรวมแล้วเห็นได้ชัดว่าจะได้ไม่คุ้มเสีย และเรื่องนี้ไม่มีความจำเป็นเร่งด่วน รัฐควรต้องฟังเสียงประชาชนมากกว่านี้ ใช้เวลาพิจารณาให้รอบคอบ ประการแรก คือประเทศสหรัฐอเมริกาถอนตัวออกไปแล้ว หากไทยเข้า CPTPP ตลาดที่ไทยจะได้เพิ่มหากเป็นสมาชิก คือประเทศเม็กซิโกและแคนาดาเท่านั้น ขณะที่อีก 9 ประเทศสมาชิกที่เหลือนั้น ไทยมีข้อตกลงการค้าเสรีหรือ FTA แล้วทั้งหมด ผมอยากให้พิจารณาว่าเพราะเหตุใด ไทยถึงต้องเข้าร่วมในลักษณะนี้ ควรจะพิจารณาให้ถี่ถ้วน ว่าจะดีกว่าหรือไม่ถ้าทำ bilateral agreement กับเม็กซิโกและแคนาดา เพื่อที่จะได้ไม่ต้องขี่ช้างจับตั๊กแตน สมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายก ผู้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศแจ้งว่า หากไทยได้เข้าร่วมเป็นสมาชิก CPTPP คาดว่า GDP จะเพิ่มขึ้น 0.12% ซึ่งคิดเป็นมูลค่าน้อยมาก เทียบกับการเข้าเป็นสมาชิกครั้งอื่นๆ ผมคิดว่าครั้งนี้จะได้ไม่คุ้มเสีย การดึง GDP ขึ้นมามีหลายวิธี ตกลงกันได้หลายแบบ ไม่ควรจะต้องยอมให้ประเทศไทยเสียอำนาจอธิปไตยทางเศรษฐกิจถึงขั้นนี้ และหากเข้าไปดูในรายละเอียดแล้ว มีข้อน่ากังวลเกี่ยวกับการผูกขาดเมล็ดพันธุ์ ความหลากหลายทางชีวภาพ ต้นทุนของเกษตรกร ความมั่นคงทางอาหาร ความมั่นคงทางยา รวมถึงการที่นักลงทุนต่างชาติจะสามารถฟ้องรัฐบาลไทย ผ่านกระบวนการอนุญาโตตุลาการ และอื่นๆอีกมากมาย ภายใต้รัฐธรรมนูญปี 2560 ที่ไม่มีข้อบังคับให้รัฐบาลต้องการขออนุมัติกรอบเจรจาจากรัฐสภาเพื่อไปเจรจา ทำหนังสือสัญญาระหว่างประเทศ ขาดการตรวจสอบจากนิติบัญญัติ ตัดการมีส่วนร่วมของประชาชน มีเพียงกลไกให้รัฐสภาเห็นชอบ เมื่อเจรจาแล้วเสร็จ เพื่อลงนามรอการอนุมัติตามเท่านั้น ทำให้เรื่องที่ใหญ่ขนาดนี้จะได้รับการอนุมัติไปง่ายๆ นี่คือหนึ่งในปัญหาที่เป็นรูปธรรม แสดงให้เห็นว่ารัฐธรรมนูญมีปัญหาอย่างไร ผมและพรรคก้าวไกลขอย้ำว่า รัฐควรต้องมารับฟังเสียงจากภาคประชาชนให้มาก และเปิดให้สภาได้ถกเถียงกันในรายละเอียด ในสถานการณ์ชุลมุนเช่นนี้รัฐอย่าฉวยโอกาส เพื่อที่จะได้อุ้มทุนหนาฆ่าทุนน้อย วิเคราะห์การเมืองระดมสมองวาดพิมพ์เขียวรับมือโควิด-19 รับมือปัญหาปากท้อง พรรคก้าวไกลสานต่อมรดกตกทอดบนถนนการเมืองอย่างสร้างสรรค์โดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลจะเดินหน้าต่ออย่างไม่ลดละ ท่ามกลางข้อครหาเป็นนอมินีนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่และคณะอนาคตใหม่ บทบาทพรรคก้าวไกลบนกำมือแม่ทัพคนใหม่นายพิธาบอกว่า อุดมการณ์และเป้าหมายของคณะอนาคตใหม่ และพรรคก้าวไกลเหมือนกัน คีย์แมนที่คิดเรื่องอุดมการณ์นโยบายยังสังกัดพรรคก้าวไกล แล้วจะเป็นนอมินีได้อย่างไร เราเดินไปพร้อมกัน ต่างแค่ บทบาทวิธีการทำงานคณะอนาคตใหม่ ลงหามวลชนได้เต็มที่ ไม่มีภารกิจในสภา พรรคก้าวไกล มีภารกิจในสภาและลงพื้นที่ เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายเดียวกัน เช่นเดียวกับจุดยืนทางการเมือง ต่อการเคลื่อนไหวของนักศึกษาก่อนโควิดระบาด การเมืองไม่ใช่แค่ในสภา สิ่งที่พูดในสภาก็สะท้อนในเวทีนักศึกษา บางประเด็นที่พูดในเวทีนักศึกษาก็กลับมาที่สภา ต้องยอมรับพลังของนักศึกษาบริสุทธิ์มาก ฟังแต่ละประเด็นมาจากข้างใน บริสุทธิ์มากจนไม่อยากให้พรรคการเมืองเข้าไปเป็นข้อครหาและทำลายความบริสุทธิ์ของนักศึกษา นักศึกษาไม่เคยพูดถึงพรรคอนาคตใหม่ พูดถึงอนาคตของพวกเขา เราตามให้กำลังใจ ชื่นชมและขอให้ผู้ใหญ่ในประเทศได้มีเวทีให้นักศึกษาเสนอความเห็น เช่นคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาปัญหาหลักเกณฑ์และแนวทางแก้ไขรัฐธรรมนูญ สภาผู้แทนราษฎรควรดึงนักศึกษาเข้าร่วมด้วย ขณะที่บทบาทของพรรคก้าวไกลคงเข้มข้น มากว่าเดิมนับตั้งแต่เปิดสภาเพราะได้ปรับทัพใหม่อาทิ ตั้งคณะทำงานติดตามการระบาดของไวรัสโควิด-19 คณะทำงานติดตามฝุ่น PM 2.5 คณะติดตามตรวจสอบคอร์รัปชัน ประพฤติมิชอบหากพบการทุจริต อาจใช้กลไกสภาตรวจสอบให้สังคมได้รับทราบ โดยไม่ต้องรอยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล สสเขต และสสบัญชีรายชื่อทำงานสอดประสาน ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เคยพูดก่อนถูกยุบพรรคอนาคตใหม่ว่า สสที่เหลือไม่ใช่ดาวฤกษ์ แต่ทำงานเป็นดาวกระจาย เน้นทีมเวิร์ก หัวหน้าพรรคและคณะเรียงแถวหน้ากระดานเดินไปพร้อมกัน การทำงานรูปแบบนี้รวดเร็ว แก้ไขปัญหาให้ประชาชนได้ทันการเช่น ไวรัสโควิดระบาด พรรครีบจัดทำ ตั้งคณะทำงาน ติดตามอย่างรวดเร็ว สสคนไหนมีประเด็นเฉพาะ ก็เข้ามาเสริมให้เรื่องนั้นแน่นขึ้น อย่างด้านความยากจน เหลื่อมล้ำ นายณัฐวุฒิ บัวประทุม รองหัวหน้าพรรคฝ่ายกฎหมาย ร่วมลงพื้นที่เจ้าของพื้นที่เพื่อรับทราบปัญหาทันที พบเห็นมาตรการช่วยเหลือของรัฐบาลตกหล่น ก็รีบสะท้อนไปถึงรัฐบาล วันนี้สภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศไทย คือฝนตกไม่ทั่วฟ้า ประชาชนกว่าครึ่งประเทศถูกทิ้ง เข้าไม่ถึงมาตรการของรัฐบาล เกิดจากการประเมินต่ำ เป็นบทเรียนราคาแพงที่แลกมาด้วยชีวิตของคนจำนวนไม่น้อย ที่ประสบ กับปัญหาปากท้อง